วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกับต้า TH นะครับ เอาละเวลาลงเหมืองกันต่อแล้ว ลาลาลา ลงเหมือง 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 ลงเหมืองให้เยอะที่สุด เราขุดเหมือง เราขุดหินเพื่อไปเอาอะไรหรือเปล่า เอาอะไร เอาอะไร นั่นคือเอาเหล็กนั่นเอง โอ้ มืดจังเลยฮะ ผมขอปักไฟแป๊บนึงนะครับ ไฟ ไฟ อ้าว อ๋อ มีไฟละ ไฟอยู่นี่นี่ ผมมองไม่เห็นครับ รอแป๊บนะครับ มันจะมีข้อความเข้า เอาละ ผมก็เช็คข้อความแล้วนะครับ อ้าว ขวานพัง ไม่ใช่สิ pickaxe พัง อ้าว ผมมี pickaxe สำรองอยู่ ย่อ ย่อ ขุด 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 ขุดเลย ขุดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า และผมรู้วิธีที่จะทำให้คลิปผมเนี่ยยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าผมจะไปบอกพี่ชายผมว่า ไม่ใช่สิ ผมจะไปถามพี่ชายผม ว่าคลิปนี้ยาวไหม หรือสั้นเกินไปหรือเปล่า เอาละ ช่างเถอะ เราขุดเหมืองต่อไปดีกว่า หาแร่เหล็ก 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 โอ้ ไม่ใช่ อ่ะ ผมหยิบผิดอัน ขุด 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 จะเอา อย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์อยู่ จอ เยอะ เอ้ย ได้ของ ทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ งั้นลงไปทางนี้ก็ได้ ลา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  ลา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  หืม อ๋อ ก็แค่คนขับรถ ไม่มีคนผ่านมานะครับ ไม่มีอะไรเลย โห เหมือนว่าผมนั้นจะต้องอยู่หลายวันเลยนะเนี่ย น่าเบื่อจังเลย เอ๊ะ ผมขอไปถามพี่ผมแป๊บนึงนะครับ เอาล่ะ ผมก็ถามพี่ชายผมมาแล้วนะครับ ว่าคลิปผมยาวไหม คลิปผมยังไม่ยาวเลย อุ้ย ผมเจอแร่ทองแดง แต่ไม่เอา <laughs> แร่ทองแดง เอาไปตกแต่งบ้านก็แล้วกันนะครับ ลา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  ผมขุดมาหลายชั่วโมงมากเลย ผมขุดมานานแล้วนะทำไมยังไม่เจอเลยอะ เออ ความมืด อย่าขุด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  ขุดคราวนี้ผมขุดตรงไปดีกว่า ผมขุดตรงไป ไหนดูซิว่าคราวนี้ผมจะเจอแร่อะไรหรือเปล่า อ้าว โอเค คา pickaxe ขุดขุดขุด เอาละผมขุดมานานแล้วนะครับ ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะขุดต่อไปอีกนิดนะครับ อีกนิดหนึ่งจริงๆ ลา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  นี่ก็ขุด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  โย โยขุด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  โอ้ผมก็นึกว่าแร่อะไรซะอีกเดี๋ยวได้แร่ทองแดง โย่นี่เร็วโย่โย่โย่ ย่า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  ผมมีวิธี ทำให้ดินตกลงมาอย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาปึ้มปึ้มปึ้มเป็นไงครับเจ๋งไหมล่ะ ดินอันนี้ดูแปลกๆจังเลย เย้ เย้ตุ้ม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  ขุดมาหลายชั่วโมงยังนะ เสียงอะไรนะครับ เอาละผมขอไปถามพี่ชายผมแป๊บนึงนะครับ เอาละผมไปถามพี่ชายมาแล้วว่าคลิปยังไม่ยาว คลิปผมเนี่ยยังไม่ยาวเลย ผมไม่เจออะไรเลยครับ ไม่จริงผมเจอแร่เหล็กแล้วครับ ก้อนเดียว สองก้อนเลยครับ เย้สองก้อน แร่เหล็กแร่เหล็กแร่เหล็ก เอา อ๋อถือว่าอยู่ว่าทำไม ผมต่อบล็อกขึ้นไปไม่ได้ผมเอาไม้มาวางทับนี่เอง แร่เหล็กยังยืดเลย เดี๋ยวถ้าผมพูดคำหยาบนี่ขอโทษด้วยนะครับ ผมกลัวช่องผมปิดมากเลย ได้เหล็กมา7ก้อนนะครับ เย้เอาละเราขึ้นไปบนนั้นกันเลยเอาละตัดภาพ อ่ะเดี๋ยวยังไม่ตัดภาพเอาละผมก็ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วนะครับ ผมก็เอาสโนว์บอลไปด้วยกันแล้วกันเถอะ เคลียร์พื้นที่ เตาเผาเตาเผาอาฮ่า เตาเผาเนื้อเอานี่กินก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวนะแล้วก็ ผมจะเอาของเก็บเข้าไปในกระเป๋าก่อนนะครับ ว้าวของผมโคตรเยอะเลย โอ้เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้ปลูกแครอทเลยนี่ เผา ผมว่าผมน่าจะสร้างโต๊ะเตาเผาอีกเตาหนึ่งนะครับ เผาหิน เอาละทีนี้ผมก็ได้เวลาปลูกผักแล้ว แต่ว่าไปแล้วผมจะไปหาอะไรให้ปลูกผักแล้วเนี่ย ก็ได้ทุกคน ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สินะ เมื่อกี้ผมอาจจะพูดแปลกๆนะครับ เอาละ เดินเล่นแถวนี้ดีกว่า เอาแล้วนะครับทุกท่านวันนี้คือว่าตอนเนี้ยผมอัดคลิปยาวแล้ว ไม่ใช่สิถ้าผมพูดความจริงขอโทษด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมก็จบคลิปได้แล้วดีกว่า เพราะว่าผมอัดมาหลายวันหลายชั่วโมงแล้ว ไม่ใช่สิ นานแล้ว แค่นี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ สามารถกดกระดิ่งมาใต้คลิปนี้ได้เลย บ๊ายบาย ไม่ใช่สิ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย